สวัสดีตอนเช้าๆครับ มาดูตัวกินดอกฟักทองครับ มีหลายตัวครับเยอะอยู่ ตัวนี้ห้อยขาทำท่าจะไปอยู่ครับ เนี่ยครับเช็ดนกแนกนกแนก เมื่อกี้ผมดักดูทางด้านหลังมันบินมาทางเนี้ยครับพอดีมาเจอป่าฟักทองอีก ก็เลยมาหยุดดูว่าจะไปทางไหนแน่ เดี๋ยวรอดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เช็ดขาอยู่ครับเนี่ย โน่นเดียวครับ ไม่รู้จะไปทางไหนแน่ไปแล้ว โอ้ย โอ้ตรงไปนี่ครับพี่น้องครับเข้าป่ายูคาไปนี่เลยครับ อยู่ตามพุ่มไม้ในนี้แน่นอนเลยในป่ายูคา มีหลายตัวอยู่ ปลูกฟักทองปนป่ามันกันครับแถวๆนี้ น่าจะเป็นพุ่มไม้แถวๆในนี้ครับ จะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง ต้องนั่งดูให้เห็นอากาศไว้อย่างเงี้ยครับแล้วจะรู้ว่าผึ้งไปมาอย่างไง เข้าไปแถวเนี้ยครับระหว่างแถวแถวนี้ครับมันจะมีพุ่มไม้อยู่เห็นยอดอยู่นี้แล้วก็มีอีกมีหลายพุ่มอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บนึง ถ้าดูด้วยตาเปล่านี่จะเห็นตัวไปมาอยู่เป็นระยะครับ ไปอีกแล้ว แต่ถ้าในกล้องไม่เห็นนะครับ เหมือนจะไปสองทางครับไปนี่ทางนึงแล้วไปตรงพุ่มไม้นี่ทางนึง ไปเดี๋ยวไปตามดูกันครับไปลุ้นกันครับ ไป ไปอีกแล้วครับนู่นครับ ไปสองทางหรือไงมันบินโด่งๆ เหมือนบินจะบินโด่งๆบางตัวก็โด่งบางตัวก็บินต่ำๆรถจอดอยู่นู่นครับ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เข้ามาในป่ายูคาแล้วครับ นี่ครับโอ้ยเจอแล้วอยู่นู่น พุ่มไม้ที่ผมบอกเมื่อกี้โอ้เป็นผึ้งอ่อนซะมั่งท่านผู้ชม หลังใหญ่ซะด้วย มันบังครับเดี๋ยวผมหามุมให้ดูดีๆ โอ้หลังใหญ่อยู่ เนี่ยครับตัวแตกหากินให้ลืมเลยครับ โอ้เสียดายจัง เดี๋ยวสักครู่ครับ ก้อนน้ำหวานนี่มีแล้วละเบลอเลย เนี่ยครับ แม่เสียดาย มีรอยทอยขึ้นครับพี่น้อง ไม่รู้ขึ้นไปเอารังไหนรอยทอยนานแล้ว โอ้ น่าจะมีสองรังซะมั้งนะผึ้ง ก่อนหน้านี้น่าจะมีอีก เนี่ยครับ อืมเดี๋ยว เสียดายครับยังไม่เป็นรังอ่อนไปหน่อย เสียดายจังนี่เลยครับ ภาพจะยึกยักยึกยักสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่เสียดายจัง ไปครับเดี๋ยวไปหาที่ใหม่กันต่อเรื่อยๆครับ อันนี้ปล่อยไว้ก่อน กำลังจะเริ่มสร้างน้ำหวานครับเนี่ย แม่เสียดายจริงๆตรงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้ามาสักเท่าไหร่ ปกติผมจะเข้าบ่อย แต่มีรอยคนสอยไปกินแล้วใช้ทอยไม้ ขึ้น ไม่รู้ตีรังไหนไปเดี๋ยวไปหาที่ใหม่กันเรื่อยๆดีกว่าครับไปครับ หลังที่สองครับพี่น้องตามมาจนเจอครับ มีตัวบินเข้าบินออกอยู่พุ่มไม้นี่ครับ แบบนี้เปอร์เซ็นต์เจอสูงถ้ามีตัว อยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน อู้อยู่นู่นครับแน่หลังพอได้เลยครับอยู่ข้างบนนู่นเลยครับ จากที่บินสองทางที่ผมบอกครับจากดอกฟักทอง ที่ผมบอกว่ามันบินแยกกันสองทาง จุดนั้นเป็นผึ้งอ่อนเข้าใหม่ครับ จุดนี้มีรังแล้ว ในนี้มีอีกหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวสักครู่ครับขอดูตรงนี้ก่อน อ้ายฟุกเลยอย่างนี้ นู้นครับอยู่บนนู่นครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆซูมตรงหรือเปล่า เนี่ยครับเห็นลางๆครับมันจะย้อนแสงครับ วันนี้ฟ้ามันแจ้งฟ้าเปิดๆขาวๆลิด ดูยากสักหน่อย เจอแบบนี้แคว่งชั่วครับคุ้มค่าเดินหน่อยครับ เดินตามมาตั้งนาน อยู่ต้นสะเดาครับ มีเถาไม้อะไรคุมโอ้ยขึ้นได้บ่น้อลืมมาทอยมาตอก โอ้ ต้องกลับไปทอยหรือเปล่าเนี่ยกระดึบไม่ได้ซะมั้ง เดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่ อยู่บนนู้นนะครับ ดูยากอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบนครับเดี๋ยว ดูก่อนว่าจะขึ้นแบบไหน โอ้ขึ้นยากซะมั้ง เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ ขึ้นมาถึงแล้วพี่น้อง ก้อนน้ำหวานยังไม่ปิดตาครับ หลังพอได้ครับหนึ่งแผ่นประมาณหนึ่งกิโลครับ พอได้อยู่ได้กิน ปัดเอาออกให้ดูน้ำหวานครับ นี่ครับก้อนน้ำหวาน น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องสโลว์กันดีกว่าครับสักครู่ครับ หลังสวยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะตั้งกล้องเดี๋ยวให้ดูอีกหน่อยครับ หัดให้ดูสวยๆเนี่ยครับ บานเบอรี่ที่ เดี๋ยวหาที่ไว้ครบก่อน สักครู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันครับมันจะโยกโยกเยกๆสักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ สวยอยู่ครับหลัง เนี่ยครับ สวยๆอ่อนๆครับพี่น้องครับ ให้ดูชิ้น สักครู่เด้อหาที่ตั้งกล้องอยู่ครับ เนี่ยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เดี๋ยวสโลว์ครับตั้งกล้องก่อนครับ เข้ามาเดินดูในป่ายางพาราครับพี่น้องครับ ยังเดินไม่ทั่วครับยุงเยอะ มาเจออยู่นี่หนึ่งหลังครับ หลังไม่ใหญ่มาก นู่นครับแดงๆนู่นเลยครับ เนี่ยครับ หลังใหญ่อยู่ ไม่ใหญ่มากเท่าไรครับพอประมาณครับ ไม่รู้ขึ้นไปจะมีที่ตั้งกล้องหรือเปล่า อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจน มันย้อนแสงครับ อืม น่าจะมีอีกครับยังยังไม่ได้เดินดูเลยครับ ขี่รถมาก็เจอ โอ้ยุงหลาย ยุงเพียบเลย ตัวออกหากินรุ่มวันให้ลุ่มเลยครับเนี่ยครับ น้ำหวานใหญ่พอสมควรครับ มันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับซูมครับมันเป็นกล้องมือถือครับ ไปเดี๋ยวหาเดี๋ยวขึ้นไปลุยดูกันครับ สักครู่ครับ ขึ้นมาถึงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ดุครับ ต่อย โอ้นู่นครับ หลัง ต่อยหน้าดูครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องครับดุครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเด้อ เดี๋ยวสักครู่ครับ ไปเดี๋ยวลุยกันครับมันดุครับ มันอาจจะโยกเยกโยกเยกสักหน่อยครับกล้อง ผมไม่รู้จะขึ้นปากยังไงเลยนะ โอ้ยขึ้นไม่ถนัดมั้งพี่น้อง ขึ้นอย่างนี้ ไม่รู้จะปากได้หรือเปล่าเนี่ย ลำบากนะ ครบ โอ้โห เกือบจะเอาไม่ได้พี่น้องเอ้ยมันไม่มีกิ่ง เฮ้ยควัน เฮ้ย มันไม่มีกิ่งเหยียบครับแทบจะเอาไม่ได้ครับ ไปครับลงกันครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ ลงมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ยังเอาหน้ากากออกไม่ได้ครับผึ้งยังตามกวนอยู่โอ้ยเดี๋ยวเจาะถุงขาดไปแล้วมั้ง น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับเนี่ยครับ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ หน้าปกคลิปครับ อย่างไรก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ เจอสามรังได้ตีสองครับวันนี้ รังแรกอ่อนครับ รังสองอยู่ต้นสะเดาค่อนชั่วหน่อยได้รังสักโลนึงรังนี้ก็ได้รัง อยู่ประมาณครึ่งกิโลครับพอได้กินครับ ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อ ถ้าไม่เจอก็ต้องพอแค่นี้ครับ ไปยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับ ไปต่อครับ